โนสวัสดีค่ะ บ้านเดี่ยวสายธรรมชาตินะคะทำเลแบบธรรมชาตินะคะ ตั้งอยู่ในชุมชนค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ พร้อมอยู่อาศัยได้เลย ถึงจะเป็นบ้านมือสองนะคะ แต่ทำเลเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยทีเดียวค่ะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ เนื้อที่ขนาด 108 ตารางวา อยู่ใกล้อบต.บ้านแลงจังหวัดระยองค่ะ ตั้งอยู่ในชุมชนนะคะ มีเพื่อนบ้านด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตในชุมชน และหน้าบ้านก็มีสนามหญ้านะคะ เป็นธรรมชาติ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่เหลือๆรอบพื้นที่ด้วยนะคะ เราสามารถลงสวนปลูกพืชผักสวนครัวหรือทำมุมพักผ่อนได้สบายเลยนะคะ จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับก็ปลูกกันได้ค่ะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีแยกโซน 1 ห้องน้ำนะคะ 1 ห้องโถงกว้าง 1 ห้องครัวใหญ่ค่ะ มีสวนหลังบ้าน มีสวนสนามหญ้าหน้าบ้าน แปลงนี้ราคา 1,800,000 บาท ค่าโอนคนละครึ่งค่ะ เป็นบ้านมือสองนะคะ พื้นที่ 108 ตารางวา จังหวัดระยองค่ะ สนใจสอบถามหรือนัดชมแปลงจริง เน้นโทรติดต่อผู้ขายเพื่อคุยรายละเอียดโดยตรงนะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าเพื่อเข้าชมพื้นที่ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะสำหรับวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน ก่อนจากกันกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ถ้ากดหมดแล้วก็คอมเมนต์ไว้ทักทายกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ